ก่อนอื่นก็ต้องต้องต้องขอโทษ นะครับ สำหรับ แฟนๆชาวโลมาทุกท่านนะครับที่ที่วันนี้เราไม่ได้ เป็นตามที่เรา ตั้งเป้าไว้ ก็เกมวันนี้ก็มีข้อผิดพลาดอยู่ สามสี่ อย่างคือหนึ่ง เอ่อเราไม่สามารถที่จะยิงลูกที่สองลูกที่สามได้นะที่เรามีโอกาสเยอะก็คงก็ต้องไปกลับไปปัญหาเดิมคือเรื่องของการจบสกอร์ เรื่องที่สองคือตอนที่เรา เปลี่ยนเกมลงไปเราตัวตัวที่เราเปลี่ยนลงไปเราเราเราไม่สามารถที่จะพลิกเกมได้เนื่องจากตัวหลักๆของเราที่ที่ยังมีอยู่ก็อย่างที่ทราบกันก็คือ มีเจ็บออกไป เยอะแล้ววันนี้ก็ต้องเช็คเจ้าชัยวัฒน์บุราณอีกคนหนึ่งที่เจ็บเพิ่มไปอีกนอกจากของเดิมที่เจ็บไปอยู่แล้วก็ยังเจ็บเพิ่มอีกแล้วก็เวลลิงตันก็ไม่สมบูรณ์ก็ไม่กล้าที่จะส่งลงเพื่อเจ็บหนักเพิ่มมากขึ้น ก็ก็ต้องขอโทษครับแล้วก็ คิดว่าเราเราจะนำข้อผิดพลาดวันนี้นะครับเพื่อที่จะไป ปรับปรุงแก้ไขในในแมตช์ต่อไปก็ อย่าเพิ่งถอดใจอยู่ให้กำลังใจพวกผมกันก่อนแล้วก็ คิดว่า ในจุดบกพร่องวันนี้เราเราจะไปทำให้ดีขึ้นแล้วก็จะไม่กลับมาเกิดขึ้นอีกคุณ
ก็ ดีในระดับหนึ่งครับพี่ก็ ผิดพลาดกันนิดหน่อยครับคือจังหวะจบเราไม่ค่อยจะชัวร์กัน เราน่าจะมีโอกาสได้ประมาณ สองสาม ลูก ก็ไม่เป็นไรครับค่อยสู้กันใหม่ครับผม โอเคครับดีใจครับที่หายจากอาการบาดเจ็บมาก็ได้โอกาสลงเล่นประมาณ สี่สิบ นาทีก็ ต้องฟิตร่างกายมากกว่านี้ครับผมอยากให้แฟนบอลช่วยเข้ามาเชียร์เยอะๆครับไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นยังไงก็ขอให้ส่งกำลังใจเชียร์พวกเราต่อไปครับ
วันนี้ถือว่าเราเราทำมันได้ดีพี่ เราทำมันได้ดี ผิดพลาดแค่ เรื่องจบสกอร์ แค่เรื่องจบสกอร์ เพื่อนร่วมทีมเขาเขาร่วมร่วมงานร่วมงานกันทำกันได้ดีอยู่แล้วพี่ เต็มที่กันทุกคน ก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนที่ยังให้กำลังใจ แล้วก็ให้เสียงเชียร์อยู่ตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับ ขอบคุณครับ